รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พี่ ฝากกดกันหน่อยนะพี่นะ ไปไปไป
เราต้องฝาก
ถ้าพี่ช่วยกันกดอ่ะเอออย่างน้อยมันก็คนมันก็เข้าไป กดเพิ่มเพื่อนช่วยกันพี่นิดๆหน่อยๆพี่อย่างน้อยมันก็ยังเป็นคนเนาะให้ช่วยกดเข้าไปอย่างน้อยพี่ได้ยินอ่ะ ในสิ่งที่ผมพูดอ่ะเออผมได้รู้ว่าพี่ก็ได้ฟังเสียงผม ได้ยินที่ผมพูด เนาะพี่ก็ยังเมตตาได้ยินเสียงผม ยังรักผมเอ็นดูผมเหมือนเดิม นะครับใครที่ยังรักหรือเอ็นดูผมอ่ะพี่กดให้ผมหน่อยเนาะหรือใครที่กดแล้วก็เข้าไปทักทายเขา บอกว่ามาจากเด็กผีเข้าไปบอกเขานิดนึง เนาะ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ ฝากหน่อยนะพี่นะ เข้าไปกดเพิ่มเพื่อนให้เชิดกันหน่อยนะพี่นะ อย่าให้เชิดเคว้งอย่าให้เชิดวังเวงเลยนะพี่นะ ขอบคุณนะครับกดให้เชิดกันหน่อยนะพี่นะ
อันนี้ใช้สารตะเคียนมาที่เขามาก่อน
ไป เออ ไป
เฮ้ยวันนี้เราจะเจอศาลาป่ะวะ
กูก็ไม่รู้ว่าเขาบอกให้หาศาลา
เออ
แต่กูก็ไม่รู้ว่าศาลาอยู่ไหนอะดิ
แล้วไอ้คนที่เขาไม่ตั้งใจแล้วเดินเข้าไปอ่ะเขาเจอศาลา
เออ
แต่ไอเราอ่ะตั้งใจอยากมาเห็นศาลาแต่เราไม่เจอใช่
แต่เราไม่เจอ นั่นคือสิ่งที่แปลกนะพี่นะ ผมไอ้แนทอยากเจอศาลาแต่ไม่เจอ และไม่รู้ว่าศาลาอยู่ไหน
ใช่
นั่นแหละคือประเด็นเลย
ปัญหาของเราในตอนนี้ มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนะ
อืม อ่ะกดดูนั้นแชร์เปิดสาธารณะไปนะพี่นะ
ก่อนเราจะเข้าไปในพี่ผมขออีกรอบหนึ่งได้ไหมพี่ใครยังไม่ได้กดเพิ่มเพื่อนให้เรานะครับนะความเมตตากดให้เราหน่อยนะครับพี่นะแค่กดเพิ่มเพื่อนตอนนี้ท่านไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
ครับ อ่า
แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนเราสนับสนุนเราหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทก็เป็นความเมตตาของเพื่อนๆนะครับนะตอนนี้ให้กดเข้าไปเพื่อให้ผู้ใหญ่ใจดีเห็นและถ้าเมตตาเราอย่าลืมบอกมาจากเราด้วยนะครับมาจากเด็กผีนะครับพี่นะขอบพระคุณครับ
อืม อ่า นะครับอย่าลืมนะครับพี่เนาะใครยังไม่ได้กดเพื่อนๆฝากกดเพื่อนๆกันหน่อยนะพี่นะ และศาลาอยู่ไหนวะ
เออเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันหาวันเนี้ย
กูจะรู้ไหมเนี่ย ศาลา
เฮ้ยเสียงอะไรวะเชิด
กูได้ยิน มันไม่เสียแบบ
เสียงกุมารมั้งวะ
เออ ไม่ใช่กุมาร
นี่นะกูได้ยินเสียงมาทางเนี้ย
จริง เดินไป
ว่าแล้วเสียงมาจากทางนี้
อ๋อ
นี่ไงเขายืนรอเราอยู่เนี่ย
โหยืนเป็นนิคมเลยกูบอกให้
เออ ไปไปคุยเขาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโดนวางตาหรือเปล่า
ใช่แต่
ลอดวางขาดู
คิดคิดกันอยู่
พี่คิดเหมือนผมเลยนะว่าผมคิดว่าผมมาโดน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 บังตานะ พูดตรงๆเลยอ่ะพี่ดู เห็นป่ะ ดูดิ
อืม
มึงคิดว่า
กูคิดอย่างนั้นอะ
ว่าเราโดนบังตา
คิดเหมือนกันไหมที่
เขาอาจจะบอกเราก็ได้แต่ว่าตอนนี้พ่ออยู่หาศาลาอยู่
ใช่
ทีนี้มึงกับกูต้องหาศาลาแล้ว
อีกโซนหนึ่ง
ใช่ว่าศาลาอยู่ไหน
ครับเดี๋ยวจะให้เขานำทาง
ฮะ
นำทางมาละ
มึงทะลึ่งอะไรนะ
เฮียเป็นคนพื้นเพแถวนี้ก็น่าจะรู้ที่ศาลาอยู่ไหนเนี่ย
ไอสัตว์พื้นเพบางทีก็ไม่ได้ไม่ได้สนิทใจขนาดนั้นกูก็กลัวเหมือนกันไอ้เหี้ย
โอเคโอเคไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน
เออไว้ก่อน มึงก็พูดไม่คิดไอ้เหี้ยพูดก็ มึงพูดบางทีมึงไม่คิดเลยถ้าเขาออกไปเดินนำทางมึงจะรับได้ปะล่ะ ไอสัตว์ มึงสัญญาเดี๋ยวมึงอย่าไปวิ่งเอามึงพูดดิ
ไม่รู้
อืมนี่ยังตอบไม่รู้
ไม่รู้
สัตว์นรก
มาเร็ว
ไป เดินเข้าไป
ที่กูคิดเนี่ยคิดว่าศาลาแม่งย่อส่วนเหลือแค่เนี้ย
มึงพ่อมึงอ่ะ
มันมีอันเดียวที่เหมือนศาลาที่สุดแล้วนะเว้ย
มึงคิดว่านี่คือดินแดนโดเรมอนเหรอ
ขอย่อส่วนได้
ไอ้เหี้ย มึงนี่คิดอะไรปัญญาอ่อน
กูก็ว่างั้น
พ่อเขาอยู่อีกโซนเราอยู่อีกโซน
ไปไปไปหาเจอกันก่อน
เดินไป อืมแม่ง โง่แท้แท้
สวัสดี ศาลาอยู่ไหน แม่ตะเคียนไม่ได้ยินแล้วบอกศาลาเราด้วย
อุ้ย
เชิดเชิด เสียงอะไรอ่ะ
นั่นเนี่ย
เสียงคุ้นเคยมาก
อุ้ย แนท
ใคร
ขอแล้ว
ใครใครเคาะ
เพกเพกเลย
กูได้ยินเสียงที่กูเคยโดนมาก่อน
กูได้ยินเพกเพกเลยเมื่อกี้ ว้าย
โอ้ย
ว้าย
เข้าหนอกกู
เป็นไงแนท
ขอบ
ขอบคุณนะ
ขอบขอบถาดนี่
อ๋อ ไอ้มึงทำอะไรเพื่อนกู ไอเด็กนรก
แตกเหรอ
เป็นไงบ้างเพื่อน
ว่าบวม
มึงบวมอยู่แล้วมันปวดอยู่แล้วมันปวดอยู่แล้ว
เชี่ยมันขอบเต็มเลยนุ้ย
นั่น
ขอบคุณ
อะไรจะเหยียบ มึงเห็นนี่ไหม
อะไรวะ
ระเบิด
ไหน เฮ้ยยังระวังเชิด
ไอเด็ด
เบียร์ยี่สิบเอ็ดระวัง
ไอเด็ด
ระเบิด
ผูก
เฮ้ย
ใครทำ
กูไม่รู้
เขาตัดสินชีวิตตัวเอง เขาผูก ไอแดด
ครับ
เขาผูก
คิดสั้นนะ
ใช่
สั้นถึงขั้นผูกตัวเองในเนี้ย
มึงเป็นไรกระตุก
เจ็บ
โอ้เจ็บหนอโอ้ยเหี้ยแดงแป้นเลยด้วยว่ะ
เจ็บจริงนะ ปูด
โอ้โหเหี้ยแนทโอ้ยเหี้ย
แล้วขอบเข้าเต็มกูเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยขอบจริงไอ้แนทไอ้เหี้ยหูดังปุ๊บเลยอ่ะ ไอ้แนทมึงอย่าดึงนะไอ้สัตว์
กูก็ไม่กล้าเลย
ถ้ามึงดึงนี่คือเรียบร้อยเลยเนี่ย
ดึงอะไรเกิดขึ้นวะ
ไม่รู้ แนทไอ้แนท แนท
ไอ้เชิญ
เดี๋ยวถ้าพ่อมึงเหรอ
เฮ้ย
อย่าไปเล่นงี้เหี้ยไปแกะออก
เหรอ
ใครเป็นคนมัดวะ
มัดเองหรือเปล่า
เออวะ
เขาจะคิดสั้นไง
นั่นพ่ออยู่นู่น เฮ้ย มึงไปเรียกพ่อมาดิ
เมื่อกี้ใคร ไอสัตว์โปรด
มันตีมึง
เมื่อกี้ใครตัวไหน
มึงจำหน้าได้ป่ะ
โอ้เหี้ยหน้ามันจะ
อืม กลัวแม่งเคืองว่ะ
กูว่ามันเคืองกูเคืองมันด้วยกันโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย ไอ้เชิดมันหลายทีแล้วนะเว้ย
หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา
มึงดูตรงกลางดิเหี้ย
หยิบขึ้นมา
ดูให้แต่ขอบกูเนี่ย
ของใคร ของใคร สารภาพ
ไม่รู้
แนท
ครับ
มึงไปเล่นทะลึ่งกันในนี้ไว้อะ
แม่ใช่ไหม
หืม
เนี่ยแม่
แนทอย่าโทษมั่วไอสัตว์
อ๋อก็มีแม่มองหน้าเราอยู่เนี่ย
อย่าโทษมั่ว
แม่เปล่าโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยเฮียกดแขนกูยังไงเนี่ย ไอ้สัตว์ กูไม่ไหวแล้ว เรียกมันมาต่อยกูดิ
เฮ้ยแนทใจเย็น
เอาเลยเฮียกูไม่ไหวแล้วแม่งเลยกูคนเดียวเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยยังไงมันก็เด็ก มันเด็กไอ้เหี้ย
แล้วมันดูกูไหมว่ากูหัวปูดไหมเนี่ย
มาเออหน้าเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกเหี้ย
โอ้ไม่รู้เรื่องอยู่นั่นน่ะ
อ่ะอืม จะได้มีตังค์เติมน้ำมันไปโลนะครับ ทำไมมึงเหี้ยอย่างนี้วะแนท กูเหนื่อยกับมึงว่า
หาทางแม่เขาอยู่เนี่ย
มึงถามทำไมอย่างนั้นเลยแนท
ก็เราหาไม่เจอสักทีจะได้เจอไงแม่
อ่ะมึงถามมึงถาม
สรุปศาลาที่ผมตามหากันในคืนนี้
อยู่ตรงไหน
อยู่ไหน
บอกความจริง
อยู่ไหนแม่
แนทอย่าใจเย็นเพื่อน แนท แนทสร้อยหลุด
ช่วยใคร
สร้อยแม่หลุด
แม่ลูกขอโทษ
มึงขอโทษผมพระเอกหนังเก่าอ่ะ จริงที่มึงทำเมื่อกี้มึงมึงทำพระเอกหนังเก่าเลย
ลูกขอโทษครับแม่ โอ๊ย
ว้าย
ไอ้เหี้ย
คืนนี้กูไม่ต้องตบมึงเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องแล้วเดี๋ยวกูต่อยแม่งด้วยไงไอ้เหี้ย
กูเริ่มสงสารมึงเลยนะ
ไอ้เหี้ยอะไรแต่กูคนเดียวเลยเนี่ย
มึงโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้ขี้มึงปูดวะเดี๋ยวกูดูหัวมึงดิไอ้ขี้เป็นยังไงบ้างวะ
โหนกแค่หน้าโหนกกูว่าแตกแล้วเนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์ ไอ้สัตว์มึงทำเพื่อนกูเกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กนรก
เหี้ย ว่าจะ
กูว่าแม่เขาเนี่ยแหละ ลูกลูกลูกมันเนี่ย
ใครมึงเรียกลูกๆมันคือใครไอ้แนท
แม่เขาเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเรียกลูกๆมันเนี่ยมึงเรียกถึงใครไอ้เหี้ย
แม่หันมาคุยกับผมดีๆหน่อย
แนทอย่าไปจับอย่างนั้นไอ้เหี้ยมาคุยเป็นคนสนิท
เราสนิทกันมานานแล้วนะ
ไอ้แนทไอ้เหี้ยทะลึ่งแนททะลึ่ง
เออคือว่าตรงนี้ศาลาที่ผมตามหามันอยู่ไหนครับแม่
แนทอย่าหาเรื่อง
และยังไงแม่ต้องให้หวยผมด้วยนะครับ
แนทเนี่ยไปทำ
ขอสามตัวตรงๆ
ได้เลยเอาตรงๆเลยใช่ไหม
เอาให้รักไปเลยแม่หัวไปมาสามตัวตรงๆโอ้ย
เออ เออโดนตรงนี้เลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหลังกูไม่ดูวะ
กูรู้แล้วแต่กูไม่รู้มาจากไหน
เอาไปเลย
โอ้สามตัวตรงตรงเฮียอะไรเนี่ย
สามทีปูดนี่เหี้ย
โอ้ขอบใจมากตัวแทน
ไอ้เหี้ย
สุดยอดไอ้เฮียมึงแม่งรับไม้ต่อกูไปเลย
ไม่ต้องมาเรียกกู
หลังจากนี้คือมึงโดนทุบอย่างเดียวกูจะไม่โดนอีกต่อไป
เรียกเหรอ
แนทแนททะลึ่งแนทแนทอย่า
มานี่
แนท
มานี่
แนทอย่าทะลึ่งแนททำมึงจะทำเฮียอะไรอ่ะ มึงอย่าทะลึ่งแนทมึงจะเล่นอะไรไอ้สัตว์
อันนี้กูว่าอ๋อเดียว
มึงคิดดีๆ แนททะลึ่งไอ้เฮียเดี๋ยวกูไอ้เฮียเดี๋ยวกูตบขมับแตก
เฮ้ยแต่ตอนแรกที่กูมากับเฮียเนี่ยกูเอาไฟนะมาใส่เลย
แนทมึงทะลึ่งละ
หลังจากใส่ปุ๊บนะไม่ถึงสามวิ
เออ
หัวกูปูด
โอ้ยกูว่าอะไรอย่างนี้ไอ้
เฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์ไว้สัตว์
จริง
ไอ้แนทศักดิ์สิทธิ์ไว้เฮีย หลังจากใส่ไปถึงกี่วีนะ
สามวิ
แล้วเป็นไง
แสบได้หมดเลยตอนนี้ นี่กูแสบจริงนะ นี่สิบปะวะ
แสบว่าเด็กเดี๋ยวกูดูดิ
นี่สิบปะวะ
ไอ้แนทกูซิบ
สิบปะวะ
เฮ้ยเบาหน่อย ไอ้เหี้ยเบาเบาเบานิดนึง
พี่ กูจะจำใครไม่ได้เอานะเว้ย
ไอ้เหี้ย จริงไอ้เหี้ยกูกูมึงเอ๋อ ไอ้เหี้ย
แม่ขำใช่ไหม
เออกูคิดอย่างนั้นแหละ
แขนแม่ไปไหนวะ
แอบหรือเปล่า
ไม่น่าใช่เขาเพราะเขาไม่มีแขน
ใช่
นั่นเหรอ โอ้ย โอ้ยสัตว์หนักกว่าทุกรอบที่กูโดนมาเลยโอ้ยเด็กเหี้ย เด็กเหี้ย มันโกรธอะไรกูวะ เล่นกูปวดเลยสัตว์ มันเล่นกูปวดเลย
เฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ยมันมามันมาแบบรอบๆกัดเลยเนี่ย
เออดิเหี้ย
เฮ้ยเฮียมันหลายๆทีมันก็ไม่สนุกนะเว้ยบางทีอ่ะ
ถามกูดิกูสนุกไหม
ไอ้เฮียบางทีมันมันหลายๆเพจอ่ะมันมันเอ้ยบางทีมันหลายๆทีอ่ะมันมันมันไม่หนุกเลยนะเว้ย
เออมันจะจำใครไม่ได้แล้ว
มันเป็นความเจ็บนะเว้ยไอ้เฮียมึงเล่นอย่างเงี้ย
แสบไปหมดเลยเนี่ย
ไอ้เฮียกูเห็นกูกูกูสามไม่พูดนะมันหลายทีแล้วนะ มันหลายทีแล้วนะกูบอกก่อนนะ
นี่กูซึมว่ะ
อย่าอย่าให้มีรอบสองรอบสามอีกนะไอ้สัตว์อย่านะ
รอบสี่ก็ไม่ควร
เฮ้ยมึงเกยไปแล้ว
อ้าว เนี่ยอะไร
ไอ้เหี้ยบางทีมึงเล่นแรงไป
ขอโทษ
มึงจะตบมึงจะตีอะไรมึงเล่นดูบ้าง มึงเดินไปเลยแนท
ครับ
ไอ้เหี้ยที่กูเงียบอะกูกูกูรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วไอ้เหี้ย มึงเอาสนุกอะไรขนาดนั้นอะ ไอ้เหี้ยเกินไปบางทีอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เย็ดแค่ มึงเอาสนุกไปไอ้เหี้ยบางทีคนเรามันก็เจ็บเป็นไอ้เหี้ย กูเพื่อนมันยังไม่เล่นแรงขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
ปูดเลยสัตว์
เย็ดแม่เดี๋ยวกูพังแม่หมดเลยสัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาแล้วเพื่อนกูขึ้นแล้วอาจารย์กูขึ้นแล้ว
ไม่เหี้ยมันเล่นแรงไป กูเข้าใจเหี้ยบางทีมึง มึงจะสนุกกับมึงจะเหี้ยอะไรมึงเล่นได้แต่ไม่ใช่มึงมันขนาดนี้ไอ้เหี้ย
โดนบ้าง
มึงเกินไปมึงเกินไปบางทีไอ้สัตว์ เดินไป
ครับ
เย็ดแค่เดี๋ยวอีกทีนะกูพังแม่งจริงอ่ะเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์ อีกทีนึงแม่งโดนกูจริงอ่ะเดี๋ยวก่อน ไหนวะสารามึงหาดิ
หาอยู่ในศาลา
เออมึงเดินนำหน้ากูเดี๋ยวแม่งมาอีกทีแม่งโดนกูจริงมึงรอดูได้เลยไอ้สัตว์ เหี้ย มาหลายทีแล้วกูได้ยินหลายเพลงหลายเพลงแล้วไอ้สัตว์ แต่กูนิ่ง เห็นกูนิ่งนึกว่ากูไม่กล้าไอ้สัตว์ เหี้ยเกิน เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์
มันมีใครมานั่ง
มันหลายแม่แม่แม่พี่พี่ต้องเข้าใจว่ามันหลายทีแล้วพี่มันรู้สึกแบบ เฮ้ยแต่ละรอบแต่ละทีอ่ะเออมึงเอาแค่ทีสองทีแน่สนุกสนาน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมึงตีเหมือนมึงเกลียดมันอ่ะ มึงตีกันไปไอ้เหี้ยบางครั้งอ่ะหน้ามันก็เป็นแรงหน้ามันก็เป็นรอยอยู่แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะไอ้สัตว์
แล้วจำหน้ากูไม่ได้นะ เฮ้ยมันมันพันอะไรตรงนี้เนี่ย อะไรวะ
กูไม่รู้เรื่องแม่งตอนนี้ไอ้สัตว์กูไม่อารมณ์เลยไอ้เหี้ย
นี่มันไม่เห็นศาลาจริงนะเว้ย มันไม่เห็นศาลาเลยอ่ะ
ผีปลอมมาหัวเป็นประการทีมงานล้วนๆคนที่เชื่อเปิดตาดูหน่อยครับขอบคุณมากนะครับลุยสารขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณที่เปิดเผยความจริงขอบคุณมากครับพี่ผมอึดอัดมากๆเลยที่พี่ไม่เปิดให้ผมมาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเดินเข้าไป ขอบใจมากพี่ขอบใจมาก
ทำไมเขาถึงมาพันวะ
เออไอ้เหี้ยมึงตีมันเกินไปไอ้เหี้ยบางทีอะ เดินไปแนท เหี้ยบางครั้งการตีมึงมึงเกินไปไอ้สัตว์ มึงตีมันอย่างนี้มึงรู้จักมันเหรอ
นี่หลุดมาที่ไหน
กูไม่รู้หรอกเย็ดแม่ใครได้ยินนะไอ้สัตว์
เนี่ยหลุดมาที่ไหนวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูอยู่ไหนนะไอ้เหี้ย
เนี่ยหลุดไปแล้วเนี่ย
เชื่อป่ะมึงพากูฉุนกูไม่อยากเดินเลยไอ้สัตว์ กูอยากพังแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยแต่มันมีดวงเหี้ยมันลอยอยู่ข้างในวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์กูเผาแม่งเลยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน พี่ใครดูอยู่นะพี่ ไปเดินไปนัท
ไอ้เหี้ยศาลาเราจะเจอเปล่าวะเนี่ย
แล้วก็อย่าลืมนะพี่นะ เออมันยังมีแอดอยู่นะพี่นะมันมีแอดด้วยนะพี่นะ เอออย่าลืมนะพี่นะ อ่ามันมีแอดนะพี่นะอย่าลืมนะพี่นะแอดนะพี่นะ เดี๋ยวผมดูให้นะพี่แอด G แอด แซด จี เก้าแปดนะพี่นะแอด แซด จี เก้าแปดนะใครที่หาไม่เจอก็แอดแล้วก็ แซด จี เก้าแปดนะพี่นะเฮ้ยตอนนี้ทำไมมันหาศาลาไม่เจอวะ
เนี่ยกูเดินหาจนแบบทั่วหมดแล้วเนี่ย
เออ
ไม่มีเลยแต่เขาบอกว่าคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาเขาเจอเลยนะเว้ย
เออ
แล้วเขาบอกศาลาอยู่ตรงกลางใหญ่ๆแต่เนี่ยเรายังมองไม่เห็นเลยว่ามันใหญ่
ใช่ยังมองไม่เห็นเลยเขาบอกว่ามันใหญ่มากๆอยู่ตรงกลางอ่ะ อันนั้นมึงเดินไปเลยสัตว์ไม่ต้องสนไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันทำมืออีกทีมันโดนกูเองอะรอบเนี้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะให้รู้บ้างไอ้สัตว์ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ กูจะไม่เอาถาดตีกูจะสั่นเคาะหน้ามันอ่ะ
ไหนวะ ไม่มีแต่ต้นไม้ต้นตะเคียนตรงนั้นเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย เจอป่ะแนท กูยังไม่เจอเลยเนี่ยเหี้ยกูเดินหางนานแล้ว
ฝั่งเฮียก็ไม่เจอฝั่งเราก็ไม่เจอ
มันไปไหนวะ
นั่นน่ะดิ
เขาบอกมันอยู่ในนี้แต่มันไม่เจออ่ะ
เราเจอแต่ดงตะเคียนเนี่ยพี่
จริง
เนี่ยที่เราเห็นคือตะเคียนทั้งนั้นเลยนะ
ทั้งนั้นเลยพี่ตรงเนี้ยนะ อ่ะพี่อย่าลืมนะพี่นะใครเพิ่มไปแล้วอุ้ยขอบคุณจริงๆพี่ผมยกมือไหว้เลยขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจากใจเลยพี่นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ไปเดินไป เดินไป สัตว์ เดี๋ยวอีกทีนะไอสัตว์เดี๋ยวถ้าทำมันอีกทีนะเดี๋ยวก่อน เย็ดแม่เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าตีมันอีกทีต่อหน้ากูนะไอสัตว์เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อะไร
เนอะ
มึงเป็นไร อันนั้นมานี่ถอยมานี่
เสียงเสียงเสียง
กูได้ยิน มึงเป็นไร เย็ดแม่มึงตีหน้ามันไม่พอเหรอ สัตว์ มานี่เดี๋ยวตามกูมา
แต่ถ้ากูมาสงบเลยสัตว์
เหี้ย ไปตีหน้ามันนะมึงบ้าไปไอ้สัตว์ ไปเดินศาลา
ไป
ไม่ต้องสน
เราไม่เจอเลยแต่ว่าเจอสารเนี่ย
ไปเดินไป
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรขยับวะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่านั่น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 
โอ้ยโคลนกระเด็นเข้าปากกู
นั่นนั่นโดนแล้ว
โคลนกระเด็นเข้าปากกูพอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยระวังด้วย กูว่าแล้ว
มึงมานี่ดิ
กูว่าแล้ว และเล่นโคลนเข้าปากกูด้วยเฮ้ย เขายังไม่หยุดอีกวะ
ไอ้จุดไฟเลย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 จุดจุดไฟเลยจุดไฟเลยจุดจุดอ่าพ่อดูดูดูดึงเต็มปอดอืด
เดี๋ยวงูก็เลื้อยเข้าไปในปากหรอก
โอ้เป็นไงบ้าง โอ้ยควันท่วม เอ้ย เอาเฮ้ยเข้าถึง
เข้าเส้น
เข้าถึงใช้ได้
เข้าเส้นแล้ว
ใช้ได้ เข้าถึงเข้าถึง
เข้าเส้นแล้ว
จำได้ไหมใคร เอ้ยตายเลยนะ
ตาฉ่ำเลยตาฉ่ำ
เดี๋ยวนึงนะ
ตาฉ่ำ
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือน พ่อเคยไม่ได้จริง เคยเปล่าตรงๆคนเลยนะ
คนคลีนเว้ย คลีนคลีนอ๋อคนคลีน
อ๋อคนคีนเก่า
คนสะอาด
อ๋อคนสะอาด
ไม่มีเรื่องพวกนี้
นี่ขนาดเขาพูดยังพูดตรงต้นไม้ต้นหญ้าเลย
อยู่นี่
ทางนี้ คุยดินี่เมามองต้นไม้สวยแล้ว
เขาเมาแล้ว
ตายแล้วตาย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  คนอะไรเมามองต้นไม้สวย
ไม่มีอะไรถ่าย
อ๋อไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรทำไงคนนี้ก็เลยอยากคุยด้วย
มึงเข้าไปรู้กูจุดไอ้ทูบไป
โอเค
อะไรนะจุดได้ทูบด้วย
ไปไป เฮ้ยไปไปดูไปดูฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่ง ไฟแช็กกูอยู่ไหนไอ้ไฟฉายกู
อยู่อยู่นี่อยู่ที่อยู่ที่มือเชิดอยู่ที่มือเชิด
อยู่ที่มือมึงใช่ไหม
สลับกันอยู่อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
นี่
อันเนี้ย
นี่คือไฟฉาย
อันนี้ใช่
อ่า
นะมึงสับเปลี่ยนไม่ใช่มึงขโมยทุกอย่างอ่ะนี่เอ้าอันนี้ไปของมึงอ่ะ
ขอขอยืมก่อนได้ไหมขอยืมขอยืมก่อน ขอยืมก่อน เอาของครับพ่อ
เอาทุกอย่างจริงๆอ่ะ
ครับ
แม่งคนดูก็ให้กูส่งต่อมึงเอาทุกอย่างจริงอ่ะ
เอาหมดอะ อยู่ด้วยกันมันขนาดนี้เอาเอาทุกอย่างเอาจริงๆอ่ะ พี่พรุ่งนี้พ่อเขาหยุดก็อย่าลืมมาดูเรานะพี่นะ เออเดี๋ยวแจ้งหน้าเพจเลยว่ากี่ทุ่มกี่ทุ่มเนาะ ไปเดินไป เขาบอกว่าเขาอะไรนะ
เขาจุดธูปเลขไว้เขาบอก
อ๋อ ไปดูทูบเลขเลยที่ศาลาเราเขาบอกอะ ให้แนท
แล้วทุบเลยทางนี้
อ๋อ ชัดเจนเลยเต็มปอด เอาให้ชัดเจนลาเชนจะได้ชอบ ไอ้แนทมีอยู่จริง เขาพอกับพี่ใจยานาวา
เฮ้ยมีเสียงข้างในว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงข้างในว่ะไอ้แนทเข้าไปดูดิ
ไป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 
กูว่ามันมีกูว่ามันมี
มันมีอะไรแน่นอน เฮ้ย
เฮ้ย
ลอยมาแล้ว
มอสแนทมึงถือนี่เข้าไป
หัวคือ
มึงเอาคืนแม่งเลย มึงไม่ได้เดี๋ยวกูตีเอง มานี่สัตว์ มันจะได้รู้ว่าความเจ็บแม่งเป็นยังไง เดี๋ยวแม่งโผล่มาแม่งโดนเลยจริง เดี๋ยวมึงรอดูแนทมึงยืนหลังกูไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวกูยืนอยู่ เดี๋ยวดูหลังให้เพื่อน
เฮ้ย ปล่อยปล่อยมันจะเคืองเฮียอะไรปล่อยมึงแกล้งเรียกที่ออกมาหน่อย
เฮ้ยแน่จริงออกมาหน่อยดิอยากเห็นหน้ามึงว่ะ จะเป็นกุมารหรือใครไม่รู้หรอก โผล่ออกมา
ไม่โผล่ ไม่โผล่
มันไม่โผล่
ถ้าโผล่รอบนี้คือกูเล่นเลยนะ
เดี๋ยวกูท้าแม่งอีกทีนึง
เออมึงล่อมึงล่อให้มันโผล่มา
กูกูล่อมัน ถ้ามันออกมาแล้วมึงหวดมันเลยลูก
เออมันมาพวกกูใส่เลย เอามึงออกมาไหนเรียกดิ ยืนเรียกเลย
ไอ้หนู ออกมาเลยลูก
ไอสัตว์อืมไอสัตว์ อืมไอสัตว์ขอที่นึงเถอะ อืมไอสัตว์
ปูด
ขอที่นึงเถอะไอสัตว์ เป็นไงบ้างวะมึงดูดิ
ปูดปะวะเฮ้ยมันจับหัวมันนะเว้ย
จับดิเฮียเจ็บ
จับหัวมัน
จับดิสัตว์เจ็บ
จับหัวมัน
เจ็บไอสัตว์โดนสัน
เฮ้ยจะไปดูที่
กลัวสันคอเลย
ไปดูได้ข้างใน
มึงเดินเข้าไปเลยมึงเดินเข้าไปเลยสัตว์เดี๋ยวแม่งออกมาแม่งโดนกูแน่ไอสัตว์ มึงหยิบถังก็มึงหยิบขันไปด้วยมึงหยิบไปด้วย เดี๋ยวให้มาแลกกับกูไอสัตว์
ไอ้นี่จับโอ้ยว่ะ
เข้าไปดูมีอะไรบ้างแดดดูดิ ชัดเจนไหมสัตว์
อ้าว ไอ้สัตว์หายหมดแล้ว
อะไร
กู
อ้าว
หายหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ใช่ดอกนี้ปะวะ
ดอกนั่นแหละ
หายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว
อืม เอามึงถือมามึงถือมาดิถือมาดิ มา มาเดี๋ยวถ้าเฮียอะไรเนี่ยโดนกูแน่มา มา มามึงขึ้นมามา
กูเปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้
มึงเออมึงเปิดไว้
เปิดนะฟื้น เปิดที่เปิดที่
เปิดไปเรื่อยๆเปิดไป
ฟื้น
เดี๋ยวมันโผล่มาปุ๊บกูหวดเลย อ้าวนี่ไงสัตว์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 
สัตว์เข็ดไหม
สัตว์นี่ไง ฮะ
มันเรียกให้มึง
มันไม่มีตีนยืนเลยแนท
เฮ้ยแล้วมันยืนได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้กูดูว่าเด็กวัดแล้วกูเลยตีไปอ่ะ
สัตว์แล้วขาไม่มี
จริงกูก็ไม่คิดพี่แล้วดูมันไม่มี
เนี่ยมันส่งขาคืนมึงด้วยเนี่ย
มีมากกว่าขอใจมากโอ
ขอบใจมาก้ขอบใจมาก
ยสัตว์เฮียโชว์ไปที่หาของจริง ดูว่าเมื่อกี้กูตีไม่โดนกูตีโดนนั่นมากูลองดูดิ
โอ้ยโดนหัวกูโอ้ย
แต่ตัวที
โดนแล้วหลวงพ่อ ไปต่อ
อะไรนะ
ไปต่อ
มึงเก่งอะไรกูเช็ดเหงื่อ ไป
เปลี่ยนไปหมดแล้ว
เดินไป
ครับ เฮ้ยมันมันมันปิด
อ่ะหัวแตกนะกูบอกนะมึงไม่หลบหัวแตกนะ
เฮ้ยจ้า
กูตีหัวแตกนะไอ้สัตว์บอกนะ กูไม่เหมือนชาวบ้านนะ เอาถือ สัตว์ เดี๋ยว เดินมาแนท ขอบคุณนะครับพี่นะใครที่กดไปแล้วก็ขอบคุณนะพี่นะ ฝากนะพี่นะขออีกแค่หกคนนะพี่เนาะ ขออีกเพจเดี๋ยวพรุ่งนี้เองได้ดูเต็มๆแน่สองเพจเนาะ ยังไงวันนี้ ดึกแล้วด้วย
อืม
ยังไงพรุ่งนี้ได้ดูกันแน่นอนเนาะอย่าลืมมาดูนะพี่เนาะเดี๋ยวลองดูเวลาที่หน้าเพจนะพี่นะสำหรับในค่ำคืนนี้สนุกมากก็น้อยยังไงไปเจอพรุ่งนี้ คืนนี้เราฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ